สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูหมวยอีกแล้วนะคะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูหมวยจะมาสอนในหน่วย บ้านสุขสันต์เด็กๆรู้ไหมคะ บ้านสุขสันต์คืออะไร อ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกให้นะคะ ในหน่วยบ้านสุขสันต์นะคะ จะมีอยู่ห้าข้อค่ะอ่าข้อที่หนึ่งก็คือ ความหมายและประโยชน์ของบ้าน ข้อที่สองข้อที่สองก็คือ ส่วนประกอบของบ้านนะคะ แล้วก็ข้อที่สามก็จะเป็นห้องต่างๆภายในบ้าน ข้อที่สี่ก็จะเป็นการทำความสะอาดบ้านนั่นเอง แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะก็คือ อ่าบริเวณพื้นที่บ้านนะคะอ่าเด็กๆเรามาเรียนรู้ข้อหนึ่งกันเลยก็คือ ข้อที่หนึ่งจะเป็นความหมายและประโยชน์ของบ้าน ความหมายและประโยชน์ของบ้านคืออะไร เด็กๆบ้านคืออะไรรู้ไหม บ้านก็คือพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยนะคะ พื้นที่ที่เรา พักอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นที่ที่สมาชิกของ ครอบครัวในบ้านของเราเนี่ยอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นพื้นที่ที่ให้ความอบอุ่นความรักที่ มีต่อครอบครัวของเรานั่นเองอ่า บ้านมีประโยชน์ยังไงก็คือเวลาเราอยู่บ้านแดดจะได้ไม่ส่องฝนเวลาฝนตกก็จะเราก็จะได้ไม่เปียกด้วยนะคะอ่า ต่อไปนะคะก็คือข้อที่สองข้อที่สองก็คือส่วนประกอบของบ้านเด็กๆรู้ไหมคะส่วนประกอบของบ้านคืออะไร มีอะไรบ้างนะ อ่าเด็กๆมองดูรอบบ้านของตัวเองนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่า มาดูมาดูเลยค่ะว่าอันหนึ่งคืออะไร เด็กๆรู้จักไหมคะเสาบ้านอ่ามาดูเสาบ้านกันค่ะ ดูนะคะอ่าเสาบ้านมีหน้าที่ในการทำอะไร ก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งของบ้านนั่นเองเอาไว้สำหรับ ยึดเหนี่ยวบ้านนะคะปลูกเสาบ้านจะได้บ้านจะได้อยู่ไปนานๆนะคะจะไม่ล่มนะคะอ่าต่อไปก็คือหลังคาเด็กๆรู้ไหมคะหลังคามีประโยชน์ยังไง ก็คือเวลาฝนตกเนี่ยมันจะได้ไม่สาดเข้ามานะคะเราจะได้ไม่เปียกนะคะต่อไปก็คือฝาผนังฝาผนังประตูอ่าประตูเด็กๆที่บ้านเด็กๆมีประตูไหมดูดิอ่า นั่นแหละประตูก็คือเป็นประตูเข้าออกบ้านนั่นเองนะคะต่อไปคือหน้าต่างหน้าต่างดูเออเวลาเปิดไปเราจะได้มีลมเข้ามานะคะสุดท้ายก็คือบันไดนั่นเองอ่าส่วนประกอบอันสุดท้ายก็คือบันได ต่อไปข้อที่สามนะคะก็คือห้องต่างๆภายในบ้านเด็กๆภายในบ้านมีห้องอะไรบ้าง หนึ่งก็คือห้องนอนนั่นเองอ่าบ้านทุกบ้านนะคะต้องมีห้องนอนสำหรับนอนพักผ่อนนะคะอ่า ห้องที่สองก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเองอ่าห้องนั่งเล่นนะคะไว้สำหรับดูหนังเล่นกับผู้อ่าคนในบ้านสมาชิกในบ้านนะคะต่อไปห้องน้ำห้องส้วม เด็กๆบ้านทุกบ้านก็ต้องมีห้องน้ำห้องส้วมด้วยนะคะเอาไว้สำหรับแปรงฟันเอาไว้เข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำอะไรแบบนี้นะคะต่อไปข้อเออต่อไป ส่วนห้องต่างๆก็คือมีอีกห้องนึงก็คือขาดไม่ได้เลยห้องครัวเอาไว้สำหรับทำอาหารอ่าต่อไปข้อที่สี่เลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็จะเป็นการ ทำความสะอาดการรักษาทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะคะเด็กๆอยู่บ้านทำความสะอาดอะไรกันบ้างคะ อย่างเช่นการปัดกวาดพื้นบ้านถูบ้านนะคะแล้วก็มีอีกอย่างนึงคือการ ล้างจาน เด็กๆล้างจานช่วยคุณพ่อคุณแม่ไหมคะอ่านั่นแหละแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการจัดเก็บของให้เป็นระเบียบให้เป็นเรียบร้อยด้วยนะคะต่อไปข้อที่ห้าค่ะข้อสุดท้ายเลยก็คือพื้นที่บริเวณบ้านอ่ามีอะไรบ้าง อ่าสนามอ่าเป็นสนามหน้าบ้านนะคะสำหรับเวลาอ่าว่างๆเนี่ยเราก็ไปนั่งเล่นกันกับครอบครัวนะคะกับสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะแล้วก็มีอีกก็คือรั้วบ้านอ่าบ้านทุกบ้านก็ต้องมีรั้วบ้านกั้นไว้นะคะอ่าเด็กๆเรียนเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ อ่า อย่าลืมนะคะบ้านของเราต้องเป็นบ้านอะไรคะบ้านสุขสันต์นั่นเองอ่าเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนกับคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมทำรายงานที่คุณครูส่งให้ด้วยนะสำหรับวันนี้คุณครูหมวยต้องไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ